สวัสดีจ้า เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ พบกับดวงความรักชาวราศีกรกฎมา เดือนเมษายนนี้เป็นยังไง ดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนาเลยนะ เอาที่ตรงกับเราเป็นหลักนะ ถ้าไม่ตรงต้องขยับไปดูราศีข้างๆกันนะจ๊ะ มากรกฎคนโสด เดือนนี้ยังโสดต่อหรือไม่โสดแล้ว กรกฎคนโสด ฉันรู้สึกว่าเหมือนพวกเธอโสดไม่สนิทเลยอะ คือในไพ่10ไม้10ไม้เป็นไพ่แบบว่าค่อนข้างคิดมาก ค่อนข้างเครียด เครียดเรื่องอะไร ฉันรู้สึกว่าคนโสดกรกฎบางคนโสดไม่สนิท โสดแบบเพิ่ง move on จากใครบางคนมาค่ะ ก็เลยแบบความ Temperance Emperor และเด็กไม้ก็จะแบบ ยังคิดถึงเขา ยังอยากให้เขากลับมา อะไรแบบนี้ เหมือนเรารอใครบางคนอยู่ แต่ถ้ากรกฎคนโสดบอกว่า โอ้ยหนูไม่ได้รอใครเลยค่ะพี่หมอ แสดงว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาถึง2คน คนแรกอายุน้อยกว่าเรา แล้วก็อาจจะน้อยกว่าเราค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาจะจีบแบบ ก็คิมิโนโตะอ่ะ ก็ดูกลับไปเป็น14ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกคนเป็นคนที่อายุมากกว่าเราแน่ๆแหละ คนคนนี้เขามั่นคง แต่ว่าเขาไม่หวาน มันเหมือนทั้งคู่ต่างมีส่วนที่ขาดไป ซึ่งเราอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน อะไรแบบนี้ มาเปิดไพ่เช็ค เขาโสดจริงไหมเนี่ย ดูให้ดีค่ะ หนึ่งในนั้น ไม่โสด แต่อันนี้มันเป็นดวงของแต่ละคนก็ต้องไปลุ้นว่าคนที่เด็กกว่าหรือโตกว่าจะไม่โสด ถามว่าเขาคิดยังไงกับเรา พี่หมอมองว่าเขาทั้งคู่ชอบเรา แต่ว่าเขาขอดูดูไปก่อน ยิ่งบางคนที่ไม่โสดอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ยิ่งแบบ ก็ไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ดูให้ดีนะ ฝั่งเราอ่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เราจะดันไปตกหลุมรักคนที่เขาไม่โสด ยุ้มเลยทีนี้ อ่ะ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ ดังนั้นแวะมาเช็คดวงด้วยกันก่อนนะ ว่าแบบ เอ้ย คนนี้ที่หนูชอบเนี่ย โสดไม่โสด ก่อนที่จะเอาใจลงไปเล่นเนาะ มาดูกันบทสวาย ไพ่ร่วง ไพ่ร่วง บทสรุปความสัมพันธ์จ้ะ บทสรุปความสัมพันธ์ โอ้ พี่หมอมองว่ามันจะยังไปต่อ แต่ว่าก็ไปแบบกระท่อนกระแท่นน่ะ มันจะยังไม่พัฒนาไปไกลมากในสเกลแบบคนคุยหวานฉ่ำอะไรเงี้ย แต่มันจะไปต่อนะ มาดูไพ่เสียงในใจ Red flag รัวๆ อย่างแรกเลยค่ะ การพนัน ให้ระวังค่ะ บางครั้งเขาอาจจะแค่แบบอยากจะเอาชนะจีบเราเล่นๆ หรือว่าพนันกับเพื่อนไว้อะไรเงี้ย ระวังนะ Commitment เห็นไหม มีคนที่ไม่โสดเข้ามาจีบ ระวัง แล้วก็ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายอย่างเดียว และเราดันเผลอใจไปแล้ว ระวังนะคะ Red flag 3ใบเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่นะ มาดูคนคุยไม่ชัดเจน มา คนคุยไม่ชัดเจนกรกฎเป็นยังไง คนคุยไม่ชัดเจนกรกฎค่ะ ได้ไพ่ The Devil โอ้โห The Devil เนี่ยมันพูดในหลายเรื่องมาก บางเรื่องอาจจะเป็นการปิดบัง บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาก็ได้ ดังนั้นไพ่ขยายนะคะ ได้ไพ่ควีนเหรียญ 2ดาบ และควีนไม้ คนคุยไม่ชัดเจนเนี่ยกลุ่มแรกมีเกณฑ์ค่ะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุยมากกว่าหนึ่งและจะถูกจับโป๊ได้ในเดือนนี้ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้เราและเขาหรืออาจจะเขาคนเดียวหรือเราคนเดียวก็ได้ จะมีความรู้สึกถูกดึงดูดในเรื่อง 18 บวกค่อนข้างเยอะ เดือนนี้อาจจะ 50 Shades of Grey ประมาณหนึ่งก็คือแบบ 18 บวกอะอะไรอย่างเงี้ย 20 บวก 25 บวก อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องอรรถรสของชีวิตคู่เนาะ แต่ถ้าไม่พร้อมก็ป้องกันด้วยนะ มาดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เรารู้สึกยังไงกับเขา เขารู้สึกยังไง ถ้าในเคสที่มีคนคุยหลายคน พี่หมอว่าเขาก็ยังไม่พร้อม อย่าเก็บเธอไว้ทุกคน ชอบเราไหมก็ชอบ อยากจริงจังไหมก็ยังไม่พร้อม น่าตีมากอะ ฝั่งเราอะ เรารู้สึกไม่แน่ใจว่าสรุปจะเอายังไง เราชอบเขาไม่ชอบ แต่ แล้วเธอจะเอายังไงกับฉัน คือฉันพร้อมที่จะเปิดตัวให้ทุกคนได้รับรู้ แต่เธอล่ะ พร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ 18 บวก ต้องจูนกันนิดนึงค่ะ มีเกณฑ์ที่ความต้องการไม่เท่ากันแล้วจะทะเลาะกัน มาดูในเรื่องของบทสรุป บทสรุปเดือนนี้ อยากให้เผื่อใจไว้นิดนึงค่ะ พี่หมอมองว่าอะไรที่เราคาดหวังหรือคิดไว้อาจจะไม่เป็นดังหวังเท่าไหร่ หรือในอีกแง่หนึ่งความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีคำตอบแหละ แต่ว่าเราอาจจะเลือกที่จะเชื่อตัวเองมากกว่า แบบบางคนอาจจะรู้แล้วแหละเขาคุยมากกว่าหนึ่ง แต่แล้วยังไง ฉันจะอยู่ตรงนี้ เจ็บก็ช่าง อะไรแบบนี้ค่ะ มาดูไพ่เสียงในใจ ไพ่ขึ้นว่า ข้อสงสัยอะไรที่เรารู้สึกว่ามันคือ red flag อย่าเขาเรียกว่าอะไรดี อย่าเมินเฉยกับมันนะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ health รักตัวเองให้มากๆ move on ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่โอเค ก็บอกลามันซะนะ โอเค ต่อไปมาความสัมพันธ์ของคนมีคู่ใช่ไหม ชาวราศีกรกฎ คนมีคู่เดือนนี้ คนมีคู่เดือนนี้ค่ะ ชาวกรกฎได้ไพ่ <laughs> หกไม้ หกไม้เนี่ย ใครที่อยู่ไกลกัน เดี๋ยวจะเดินทางมาเจอกัน ใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะชวนกันไปเที่ยว ต้องเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะ ดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ทะเลาะกันก็ดีกันเหมือนเดิม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ เนี่ยไพ่มันขึ้น The Hierophant ไพ่ขึ้นสี่เหรียญและไพ่ขึ้น Judgment ทะเลาะกันอยู่เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ แต่ว่าปัญหาทะเลาะส่วนใหญ่ <laughs> น่าจะเป็นเรื่องความหึงหวงนะ หรือไม่ก็น่าจะเป็นเรื่องของ การเอาแต่ความคิดตัวเองมากเกินไปแล้วทะเลาะกัน แต่สุดท้ายก็ดีกันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าบางคู่อาจจะดีกันช้าหน่อย อะไรอย่างเงี้ย มาดูในเรื่องว่าเขาคิดยังไงกับเรา โอ้ยไม่มีอะไรต้องกังวลเลยอะจริงๆ เราอะ เขาคิดยังไงกับเรา พี่หมอว่าเขามั่นคงกับเราค่ะ เขาก็ยังชอบยังรักเรา เรายังเป็นเบอร์วันของเขา เขาไม่มีคนอื่นนะ สบายใจได้ ฝั่งเราอะ เราเครียด เรากลัวว่าเขามีคนอื่น เรากลัวว่าเขาจะไม่เหมือนเดิม เออก็เครียดอะไรอย่างเงี้ย การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ก็เปิดใจคุย วงเล็บ เปิดใจคุย ไม่ใช่ทะเลาะกัน โอเคนะมาดูในเรื่องของบทสรุป บทสรุปยังเหมือนเดิมค่ะ 4 ไม้ The Empress และ The Fool ก็มีเกณฑ์จะพากันไปเที่ยวสานสัมพันธ์ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาค่ะ ทะเลาะกันก็ดีกันเหมือนเดิมนะ มาดูไพ่เสียงในใจ ไพ่เสียงในใจนะคะ ปรึกษาหมอดู ทุกปัญหามีหมอดูเป็นทางออก โอเคนะ อันนี้พูดถึงคำพูดที่แบบไม่ลงรอยกัน ระวังการพูดประชดประชัน หรือเอะอะบอกเลิกนะคะ ไม่เอานะ ข้อสงสัยค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยถามเลย คุยกัน ใช้เหตุผลคุยกัน มันก็จะไม่คาราคาซังเนาะ ความสัมพันธ์ก็จะไปกันต่อได้ อะไรอย่างเงี้ย มาดูค่ะไพ่อาหารนำโชค ความรัก กรกฎกินอะไรดีคะ อุ้ยทำไมมันหากินยากจังวะ ขอเปิดเพิ่ม อาหารนำโชคต้องเป็นอะไรที่หากินได้ง่ายๆ โอเค อาหารนำโชคกรกฎนะ อย่างแรกจ้า ทาโก้ โดนัทค่ะ โดนัทสีน้ำตาล โดนัทช็อกโกแลต และบรอกโคลี โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมนะ ชาวกรกฎนะคะ ด้านความรัก ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า